J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูเมย์อีกแล้วนะคะ เด็กๆคะเป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่อ่านออกเสียงภาชนะภาษาไทยกันไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเมย์นะคะจะพาเด็กๆมาอ่านออกเสียงสระวรรณยุกต์ไทยนะคะอ่าเด็กเห็นไหมคะที่อยู่ข้างหน้าของเด็กๆอันนี้คือสระวรรณยุกต์ไทยนะคะเด็กๆอาจจะยังไม่เรียนนะคะแต่เด็กๆต้องรู้จักหน้าตาของสระแล้วก็ แต่ละตัวนะคะว่ามีชื่อว่าอะไรวันนี้นะคะคุณครูเมย์จะพาเด็กมาอ่านออกเสียงกันนะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์จะอ่านให้เด็กๆฟังก่อน หนึ่งรอบนะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์จะอ่านให้ฟังก่อนนะเด็กๆตั้งใจฟังด้วยนะคะ อ่าเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะเด็กๆค่ะ พร้อมหรือยังมาค่ะ ตัวแรกตัวนี้นะคะอ่านว่าสระอะ นี่นะคะ ตัวต่อมานะคะที่มีหน้าตาแบบนี้นะคะคือสระอา ตัวต่อมานะคะคือสระอี อ่าตัวต่อมานะคะคือสระอี ตัวต่อมานะคะคือสระอึ สระอือ สระอุ สระอู อ่า เด็กตั้งใจฟังด้วยนะคะตัวต่อมานะคะสระเอ สระเอ นี่ค่ะสระแอ สระแอ สระโอ สระโอนี่นะคะสระโอจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะต่อมาค่ะสระอ ต่อมานะคะสระอ นี่ สระเอ สระเอ นี่นะคะ สระเอีย สระเอีย ต่อมาค่ะสระเอือ สระเอือ นี่นะคะ สระอัว สระอัว สระอำ นี่ต่อมาค่ะสระไอไม้ม้วน ต่อมานะคะสระไอไม้มลาย ต่อมานะคะสระเอา ต่อมานะคะนี่คือตัวรอรึนะคะที่จะเหมือนทอถุงแต่มีหางยาวๆลงมานะคะอันนี้คือตัวรอรือนั่นเองนะคะส่วนสองตัวนี้นะคะ ภาษาไทยของเราไม่ได้ ไม่ได้ใช้แล้วนะคะคือในปัจจุบันเนี่ยคือเลิกใช้ทั้งสองตัวนี้แล้วนะคะต่อมานะคะนี่คือไม้เอก ไม้โท ไม้ตรีแล้วก็ไม้จัตวานั่นเองนะคะอ่าคุณครูเมย์ก็อ่านให้เด็กฟังแล้วนะคะเด็กๆคะหลังจากที่ฟังคุณครูเมย์อ่านให้ฟังกันไปแล้วนะคะต่อมานะคะเด็กๆมาอ่านตามคุณครูเมย์นะคะเดี๋ยวคุณครูเมย์จะอ่านให้เด็กๆฟังนะคะแล้วเด็กๆก็อ่านตามนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปกันเลยค่ะเด็กๆออกเสียงตามคุณครูเมย์ด้วยนะ อ่ะเรามาเริ่มที่ตัวแรกนะคะคือสระอะ ออกเสียงตามคุณครูเมย์ด้วยนะคะสระอะ ตัวต่อมาค่ะสระอา สระอี สระอี สระอือ สระอือ อันเด็กออกเสียงดังฟังชัดนะคะสระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอ นี่นะคะสระแอ ออกเสียงเลยนะคุณครูเมย์รอฟังอยู่นะคะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว ต่อมานะคะสระอำอ่ะออกเสียงตามคุณครูเมย์ด้วยนะ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มะลาย สระเอา รอรึ รอรือ อ่าตัวต่อมานะคะ อันนี้เรียกว่าไม้เอก ต่อมาค่ะไม้โท ไม้ตรี แล้วก็ไม้จัตวา อะไรเด็กออกเสียงตามคุณครูเมย์นะ เก่งมากเลยค่ะแล้วต่อมานะคะเราจะมาอ่านพร้อมๆกันนะคะแล้วเด็กๆนะคะอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเมย์เลยนะ อ่าเด็กๆคะหลังจากที่คุณครูเมย์นะคะอ่านให้ฟังแล้วหนึ่งรอบแล้วก็เด็กๆอ่านตามคุณครูเมย์ไปแล้วหนึ่งรอบนะคะต่อมานะคะเราจะมาอ่านพร้อมๆกันนะคะโดยเด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเมย์เลยนะคะคุณครูเมย์ขอให้เด็กอ่านเสียงดังฟังชัดนะคะอ่ะพร้อมหรือยัง ไหนใครพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วยกมือหน่อยค่ะ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปกันเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ตัวแรกนะคะสระอา สระอา เก่งมากๆค่ะสระอี สระอี สระอือ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำต่อมาค่ะสระไอไม้ม้วน สระไอไม้มะลาย สระเอา รอรึ รอรือส่วนสองตัวนี้นะคะเลิกใช้แล้วนะคะในปัจจุบันของเรา ตัวต่อมานะคะไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม้จัตวา อาเด็กๆเก่งมากค่ะ อาเด็กๆค่ะหลังจากที่ฝึกอ่านออกเสียงสระวรรณยุกต์ไทยกันไปแล้วนะคะเด็กๆอยู่ที่บ้านเด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านออกเสียงสระกันด้วยนะ อ่านเสียงดังๆเลยให้คุณพ่อคุณแม่ได้ยินนะคะเด็กๆอยู่บ้านเด็กๆก็เปิดคลิปของคุณครูเมย์ฝึกอ่านสระนะคะเมื่อเด็กๆอ่านแล้วนะคะก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะถ่ายรูปส่งให้คุณครูเมย์ดูด้วยนะคะเด็กๆค่ะ วันนี้นะคะคุณครูเมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแต่เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านออกเสียงกันด้วยนะคะคุณครูเมย์ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ